สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ รายการ Stagflation อ่านถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาทำเกี่ยวกับเรื่องพื้นพื้นพื้นฐานมาก การเข้าเกม DotA ครับผม อืม สอนทำไมอ้าวกูอยากสอนคนอื่นทำไม่เป็น เออ DotA นะครับ หลังจากที่เราลงไฟล์เกม Warcraft หรือ Frozen Throne อะไรอย่างไม่ออกอย่างเนี่ย เออ เราก็จะได้ไฟล์ตัวนี้ขึ้นมา ไอไฟล์ตัวเนี้ยเป็นไฟล์เข้าเกมสำหรับการเล่นออฟไลน์นะครับผม ซึ่งผมขอข้ามไป ผมจะไปเล่นแบบออนไลน์นะครับ นี่เลยตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นตัวลงเสริมนะครับสำหรับที่โหลดได้จากเว็บนี้เลย นี่เลยเว็บนี้เลยนะ กดไปปุ๊บ มันจะขึ้นเรามา username password server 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 ไทยนะครับ ใส่ ไอ ดี ไป password ไป เสร็จแล้วก็จะมาอยู่ในหน้านี้ อ๋อค้าง วิธีเข้าเกมครับ กดที่ lobby channel แล้วก็เลือกโหมดเลยครับผม เอ พี เอ็ม เอ พี สำหรับจะบอกให้ว่าแลนเป็นโหมดห้องแลนสำหรับคนเล่นตามร้านนะครับแลนเน็ตเข้าที่มันแลนกันได้อะเออ คาเฟ่คือร้านของคาเฟ่ at Cafe Platinum สำหรับร้านร้านเกมติดคาเฟ่นะครับ ส่วน Clan Zone นี่ผมไม่ทราบว่ามีไว้ทำไม ผมไม่เคยเข้าเลย TCG ก็เช่นกัน เข้าไม่ได้ เข้าได้นี่หว่า TCG Room ห้องของอะไรเนี่ย น่าจะเป็นห้องแบบคล้ายๆแบบพวกแข่งพวกอะไรอย่างเงี้ยมั้งครับ ส่วน เอ พี Mode เป็นการเข้าเล่นเกมมาจะขีดเขาเขียนว่าขีด เอ พี นะครับผม สักครู่นะคำสั่งสำหรับ host นะครับ อย่างเช่นโหมดนี้คำสั่งของมันคือขีด เอ พี อย่างนี้ครับ ตัวเล็กเล็กเลยอะนะครับ จะเป็นการขีด ขีดแบบ ไม่รู้อะทำให้ creep ที่เราจะไปเจอหรือป้อมที่เราเจออะมีการโผล่ขึ้นมานิดนึง ส่วน เอ พี เอ็ม สำหรับผู้เล่นใหม่ผมแนะนำ channel นี้ครับ เป็น channel ที่ทำให้ creep กับป้อมอะเลือดน้อยตีเบาลงอย่างมาก ส่วนที่เป็นแบบ team mode การขีดจะไม่ตายเตาจะไม่ตายตัวนะครับ ส่วนใหญ่แบบเป็นพวกทีมสนิทกันแล้วอะมาเล่นโหมดนี้กัน แต่ละคนจัดว่าโหดใช้ได้เลย ส่วนนี้เป็นทัวร์นาเมนต์นะครับจำนวนคนเยอะอยู่เหมือนกัน พวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพวกที่โหดมาก ถึงโคตรโคตรยิ่งหนึ่งถึงสิบนะครับ ขึ้นไปเนี่ย เป็นอะไรที่แบบสุดยอด มันเลยทีเดียวอะ เอ พี เอ็ม หนึ่งกับ เอ พี เอ็ม สอง นะครับ ส่วนใหญ่คนจะไม่รู้นะ ผมคิดเองหรือเปล่าอะแต่บางคนเล่นกันแล้วมันจะเอาอะชอบเอาเอาหลุดๆไปมารำคาญมากเลย ส่วน .omg นะครับ จะเป็น .a แบบพิเศษ ที่ โอ เอ็ม จี คือเลือกเลือก skill ได้ครับ สุ่มตัวละครขึ้นมาหนึ่งตัว เอ้ย ทุกตัวสุ่มขึ้นมาไม่รู้กี่ตัวแล้วแต่จะตั้ง แล้วก็สุ่มดึง skill ออกมาได้กี่ตัวก็ได้แล้วแต่ ulti สอง skill skill ธรรมดาสี่ skill ครับ ส่วน DotA Imma เหมือน DotA โอ เอ็ม จี ต่างกันตรง skill มันโกง โกงมากด้วย โกงยังไงเดี๋ยวลองกันเองแล้วกัน ผมไม่ลองให้ดูขี้เกียจ ส่วน Tower Defense เป็นแบบ ยังไงดีวะ เคยเล่น Tower Defense ปะล่ะ เป็นแบบเอาตัวละครดึงมาแล้ววาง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 แล้วก็คลิปเดินมาแล้วก็ไอตัวที่เราวางไว้ก็ตีตีตีแค่นั้นอะไม่รู้เข้าใจป่ะนะ ไม่เห็นภาพป่ะ เอาล่ะ ต่อไป สมมุติเราเลือกสัก เอ พี หนึ่งอ่า มาแล้ว สักครู่ค้าง แล้วก็จะได้อย่างที่เห็น เอ พี เอ็ม หกสิบหก เสร็จแล้วก็ขึ้นมา User Online และชื่อเราอยู่ในหน้านี้สำหรับหัวนะครับ หัวสีเขียวคือพวกเติมตังค์นะ เติมตังค์ซื้อ วี ไอ พี หัวสีน้ำตาลก็เช่นกัน ซื้อ วี ไอ พี มีหลายประเภทมาก เดี๋ยวเราไปหาดูเอง อย่างเช่นมีแบบนี้ด้านบนเลยโฆษณาเนี่ย Platinum เงี้ย อ่ะ อ่านไปเลย คลิปนี้ผมขอไม่สอนการทำพวกลง port ลงอะไรนะครับ เนื่องจากผมขี้เกียจไปนั่งปรับ port ของตัวเองอะหวังว่าคงเข้าใจนะ แล้วก็ไปต่อกันตรงสำหรับคนที่อยากเล่น Windows Mode นะครับ อันนี้ผมแถมให้ แถมให้ แถมให้ เดี๋ยวก่อน ผมดึงหน้าจอไปไม่ได้ เอาแล้วไง ได้แค่นี้แหละ กดคลิกไปที่ Option Setting นะครับ ตรงนี้เขียนคำว่า Windows อย่างนี้นะ อันนี้คือที่เก็บไฟล์นะครับสำหรับคนที่ซื้อ วี ไอ พี มาแล้ว ถามว่าคีย์ห้องยังไง กดตรงนี้ use server to key game คือ create game ทำให้เซิร์ฟเวอร์คีย์ห้องให้เราอัตโนมัติ ส่วนนี้คือ port ไม่เกี่ยวอะไรกัน กดโอเคไป Start game ครับผม กดไปสำหรับใครคนไหนที่เข้าเกมแล้วเกิดอาการเรียกหาไฟล์อะไร หรือว่าให้อัปเกรดไฟล์อะไร กดคลิกไปที่ลิงก์ที่มันเกิดขึ้นมาเลยครับ มันจะทำให้ส่งลิงก์ส่งเราไปที่หน้าเราหน้าเราโหลดไฟล์ของตัวนั้นที่หายไปพอดี ซึ่งไม่ต้องอะไรมากมายแล้ว เราก็ไปโหลดมา แล้วก็วาง วางในตัว TCG หรือใน Warcraft ก็แล้วแต่ วิธีเข้าวิธีปรับ port นะครับสำหรับปรับ port ผมบอกได้แค่นี้แล้วกัน ไปที่ Option Gameplay port ตรงนี้ ใช้ port อะไรก็ได้นะครับ ตั้งแต่หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งศูนย์สองสี่ถึงสี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดยังไงก็ได้แล้วแต่คุณเลย ส่วน game port ก็เป็นหกหกแล้วแต่แล้วแต่คุณเองของผมนะ พยายามแบบรอบผมแล้วกัน วิดีโอปรับกราฟิกเกม ก็แล้วแต่คุณนะครับ sound แล้วแต่เสียงเสียงพวกกองลงก็ไลฟ์เฟิร์สบง first blood มาจากนี่หมดแหละ อ่ะ ต่อไปก็อะไรต่อดีวะ พวกคำสั่งนะครับ ผมบอกไม่หมดนะสำหรับที่ผมใช้บ่อยๆแล้วกัน ขีด ไอ ไอ ไอเทมด้านหลังตัวละครจะขึ้นมานะครับ ด้านหลังตัวละครแบบดูคนอื่นว่าไอเทมมีอะไรบ้าง ไอเทมเรามีอะไรบ้าง ขีด ดี ไอ ใครตาย มันก็จะขึ้นว่ากี่นาทีเกิด หรือเปล่าที่ผมไม่แน่ใจ ผมขีดก็มั่วเหมือนกัน ส่วน Music Music ที่อยู่ในไฟล์ของ Warcraft ถ้าเกิดพิมพ์ไปว่า Music อย่างเช่น เอ็น พี ซี อะไรอย่างนี้ เพลง เอ็น พี ซี ก็จะขึ้นมานะครับ ส่วน Weather จะเป็นสภาพอากาศในเกม มีทั้งหลายแบบ Snow Moonlight Rain ผมแนะนำให้ใช้ Moonlight จะดีกว่านะครับ เนื่องจากสภาพ Snow กับสภาพ Rain เป็นอะไรที่แบบปวดลูกตามาก หรือใครจะแบบเพิ่มความสวยงามก็ Random ก็ได้นะครับผม การเลือกตัวละครนะ คลิกที่ตัวละครแล้วก็เลือกเลือกได้เลย หรือว่าถ้าเกิดเราแบบว่าชอบท้าทายอ่ะ random ไปเลย มันจะสุ่มตัวละครจากทุกบ้านมานะครับ ทั้งสามบ้านทั้งสามประเภท ใน Warcraft มีบ้านสามประเภทนะ Strength Agi Int random ก็ทำได้เหมือนกัน random เอ random Strength random Agi random Int ตัวละครสาย Strength จะมีบ้านสองมีบ้านสี่หลังแยกเป็นสองเผ่า เผ่า เผ่าอะไรวะ เผ่าเขียวเผ่าแดงไม่รู้อะผมจำไม่ได้ เหมือนกันทุกหลังมีสี่มีสี่หลัง อืมทุกสายผู้ผิด เจ็บคอ โอ้ย เออมันรอบกี่นาทีแล้ววะคลิปเนี้ยแปดนาทีปล่อยแม่ง อืม หลักๆก็มีแค่นี้อ้อมีอีกอันหนึ่งที่ส่วนใหญ่เห็นคนจะชอบขีดขีดกันนะครับ water สีน้ำกลางเลน ที่มันเป็นเลนยาวๆลงไปอ่ะ นั่นแหละ เขาจะขีดอะไรกันก็ไม่ทราบ มีตั้งแต่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ สองห้าสาม สองอะไรแล้วแต่เหอะแล้วแต่คุณจะขีดอ่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็ได้ แล้วแต่ได้หมดอ่ะ หรือจะแบบแบบนี้ก็ได้นะครับ water blue water red เอ้ย water brown แล้วแต่คุณเลย water black ก็ได้ได้หมดอะมีหมดอะเอาล่ะ ผมจะลองเข้าเกมให้ดูกันนะครับผม อันนี้ผมขอสุ่มห้องแล้วกันสำหรับคนที่ขึ้นหน้าจอแบบนี้ อย่าตกใจ คือเราจอยห้องเขาไม่ได้ ห้องเขาเต็มอยู่หรือว่าประมาณว่า พวก พวกห้องเขาไม่เปิดนะครับ ตัวละครเราอยู่ตรงนี้ นี่ไงเห็นไหมมันจะอยู่ห้องที่อยู่ว่างอ่ะ โอเคนะ เออ ขอบคุณทุกคนในทุกคนในห้องนี้แล้วกัน ผมเอาดึงมาแบบไม่รู้เรื่อง ผมเข้าห้องมั่วๆมานะ คนที่คีย์ห้องถ้าเกิดติดปัญหาเรื่อง firewall มากๆอ่ะ ผมไม่ค่อยแนะนำวิธีนี้นะ แต่ว่าผมปิดเลยนะ เป็นผมอ่ะ เนื่องจาก firewall มันชอบบังการอะไรของมันไม่รู้อ่ะ ผมเลยปิด firewall ไปเลยทำให้แบบ เออ มันเข้าเกมได้แบบไม่ค่อยเป็นไรเท่าไหร่ ดูนะครับ หัวจะขีด เอ พี เอ็ม นี่ อันนี้คือโหมด เอ พี อี เอ็ม นะครับ Easy Mode เนี่ย เอ พี เอ็ม ใช่ปะวะ นี่โหมดอะไรเนี่ย เอ พี เอ็ม ถูกแล้วนี่ ตอนนี้ผมเล่นอยู่ในโหมดนี้นะครับ โหมดของ Windows Mode นะ เกม DotA พิมพ์ไทยไม่ได้นะครับผม เนี่ยผมขีดแบบนี้นะสำหรับผมอะตัวละครดูด้านซ้ายเลย มาเล่นวาร์ปมาเล่นอะไรเนี่ย แล้วแต่ไป อันนี้คือบ้านสายสเต็งนะครับ จะมี โอ้โห มันจะแหลกดีวะ จะมีพวกนี้ จะพวกนี้ อันนี้ก็สายเต็งทั้งหมดเลยนะครับ สายเอจิ สายอิน ถ้าเกิดอยู่ข้างล่าง บ้านอยู่ฝั่งนี้ นี่คือบ้านเรา นี่เลย สำหรับคนที่บอกว่า ถ้าเกิดเล่น Windows Mode แล้วไม่ชอบหลุดจอ รำคาญ ผมไม่ใช้โปรแกรมนี้นะครับ แนะนำ ผมออกไม่ได้แป๊บนึง โปรแกรมหาก่อน เฮ้ย เอาละ โปรแกรมหาย สักครู่หาโปรแกรมไม่เจอ นี่ครับโปรแกรมนี้ WMC กดเข้าไปปุ๊บ เฮ้ย เอาสักนิ่งอีก รอแป๊บ อ่า มาแล้ว อยู่ด้านซ้ายของ อยู่ด้านมุมล่างของจอนะครับ มันจะไม่ขึ้นตรงกลางหน้าจอให้เราเห็น แล้วผมก็ปรับไอ้นี่ขี้เกียจปรับด้วย นี่ ตรงนี้ช่วงนี้ ด้านซ้ายของจอ WMC แล้วก็ปรับได้ว่าจะใช้ F อะไรในการกด ผมแนะนำให้ตั้งที่ เอฟ เจ็ด เนื่องจากมันอยู่ไกลจาก skill ของเรามาก อ้าว แล้วกูจะดึงกลับไงเนี่ย อ๋อ กลับแล้ว โอเคครับผม กด เอฟ เจ็ด ไป ปึ๊ก เฮ้ย อย่าล็อกฟอนต์ดิ Windows not font เอางานเข้าแล้ว แล้วนะครับ หวังว่าเขาจะไม่ว่าเราสำหรับคนที่ล็อกหน้าจอไม่ได้ก็ช่างมันเล่นในทางนี้แหละลำบากนิดนึง เลือกตัวละครสักตัวนึงนะครับสำหรับผมขอเลือก น้องสุด อ่า แล้วแต่ซื้อของ อันนี้ของแล้วแต่ผมไม่สอนวิธีออกนะ มันแล้วแต่คุณจะออกเอง ส่วนใหญ่ในการเทคนิคการเล่นนะครับ จะกลายเป็นแบบว่า เลนซ้ายสอง เลนกลางหนึ่ง เลนขวาหนึ่ง ซึ่งก็เป็นเทคนิคพื้นฐานอยู่แล้ว ที่ชาวบ้งชาวบ้านเขาเล่นกัน คุณจะไม่เล่นก็แล้วแต่คุณจะโดนด่าไหมผมไม่แน่ใจนะ อ่า ลำบากมากครับถ้าเกิดไม่ล๊อคหน้าจอไว้ ที่ผมเล่นเป็นสายอินนะที่ผมเล่น เลือดจะน้อยตัวจะบางแต่ skill โคตรแรงเลย แป๊บนึงนะครับ
ดูเวลาด้วย
อ่ะ โอเคหลังจากที่เราปั้มมันอยู่นาน เราไปลุยกันต่อ หลังจากเมื่อกี้ที่ผมเมาค้างโดน first blood เรียบร้อยเต็มๆเลย ไม่เป็นไรเรากู้หน้าได้ คนอื่นเวลอะไรกันแล้ว ตายห่าเวลห้าแล้วเราเวลสองอยู่เลยเอาใหม่เอาใหม่คราวนี้แหละลุ่งแล้ว เดี๋ยวระหว่างนี้ผมจะสอนเทคนิคไปเรื่อยๆแล้วกันสำหรับคนที่เล่นไม่เป็นนะ ผมกากก็อย่าว่าผมแล้วกันก็เออกากก็กดปุ่ม X ด้านบนไปเลยผมไม่ว่าอะไร อ่ะนะครับก็อย่างที่ว่ากัน ถ้าเกิดคนที่ไม่ถนัดเรื่องการใช้ skill นะผมแนะนำโปรแกรมตัวนี้ครับ เอาละหายหาไม่เจออีกแล้ว walkkey เป็นโปรแกรมที่เราจะให้ปรับปุ่มปรับแบบนี้ นี่เลยจาก number เจ็ดให้อยู่ปุ่มหนึ่ง สำหรับคนที่แบบขี้เกียจทำ skill นะเดี๋ยวผมค่อยสอนทีหลังขอใช้ก่อน นี่เลยตามนี้ทีนี้เราก็กดใช้ skill ได้อย่างง่ายดายแบบกดไม่ต้องกดปุ่มไม่ต้องกดปุ่มเลขหนึ่งเลขสองข้างข้างข้างเมาส์มันเมื่อย ตามนั้น ก็จะช่วยมันยังไงเนี่ย เฮ้ย no ไม่ แมงเรือเรือเรือมาเรือมาตุ้มตายเรือมาเรือมาตายห่าเลย เฮ้ยกากอะตาเนี้ยรีได้เปล่าอ่ะ คอมเขากากหรือคอมผมกากเนี่ย ผมว่าคอมผมกากเนี่ยแหละ ไม่ใช่คอมเขาหรอกคอมผมอ๋อไม่ใช่คอมผมละ ถ้า host จะหลุดอย่างนี้ไม่ใช่คอมผมแล้วครับอย่างนี้ ประจานชื่อ host ประจานประจานไอ้ จี แซด แม่งแหลกครับ ไม่ใช่ผมแหลกครับ จี แซด แม่งแหลกครับ อันนี้คือต้นไม้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้มันคือต้นไม้เอาไว้กิน เออต้นไม้ก็เอาไว้กินเดี๋ยวไว้ทำอะไรล่ะเออ การกด เอฟ หนึ่ง จะมาช่วยการเร่งการฟื้นฟู เอช พี กับมานาอะไรพวกนี้ ให้มันเด้งไวกว่าเดิมนิดนึง ถ้าเกิดอยู่ที่น้ำพุนะ เฮ้ย ออกเมด อ๋อไม่ใช่คลิปป่า อันนี้พวกอันนี้คือพวกคลิปป่านะ ที่เป็นจุดเนี่ย จุดเขียวๆเนี่ย skill พยายามอย่าใช้มั่วนะครับ mana จำกัด สังเกตได้นะ mana ดูๆไปด้วย ตอนนี้ผมเสนอโปรแกรมไปสองตัวแล้วนะ WMC โปรแกรมล็อกหน้าจอสำหรับคนที่เล่น Windows Mode กับ skill เอ้ย โปรแกรม walkkey เป็นโปรแกรมสำหรับปรับปุ่ม skill ให้มันกดง่ายกว่าเดิม เยอะ นี่ไง โดนเล่นอีกแล้ว เล่นกูจังเลย โห อืม ไม่เอา อย่าเล่นกูดิ นี่ไง โดนอีกแล้ว เต็มเต็ม โดนไปสามตัวแล้ว ศูนย์สามแล้ว เดี๋ยวผมก็สอนวิธีเอาซะเลยนี่ <laughs> สู้ไม่ได้อ่ะ เอาแม่งเลยเดี๋ยวมา สายเรามีใครเหลือมั่ง มีหมูล็อก หมูบาลาทัม ซุด กอนดะ แล้วก็ดาร์คเซอร์ หรือเปล่าวะ แล้วก็อะไรเนี่ย แฟนทอม แฟนทอมเลนเซอร์ ก็ตามนี้ เนื่องจากเราอยู่ในนั้น แล้วโดนกด ขอย้ายเลน <coughs> ขอโทษครับ แล้วขอย้ายเลนซะ อ่ะ พอเราย้ายเลนใช่ไหม เราก็มาอยู่กับนี่แทน หวังว่ามันช่วยเราได้นะ เดี๋ยวผมขอ เอาไงดีอะ ถ้าเกิดผมถ่ายต่อนี่ คลิปนี้คงแบบชั่วโมงนึงอะมั้ง จริงๆอะ เดี๋ยวผมก็สอนต่อ เดี๋ยว ขอสาระสำคัญก่อน ตรงนี้เป็นร้านค้าลับนะ มีไว้สำหรับซื้อของ ของก็มีไม่ค่อยเหมือนที่หลักเท่าไหร่ แต่ว่าเป็นของร้านค้าลับตรงนี้ กับตรงนี้ผสมกัน ทำให้เราซื้ออะไรง่ายขึ้น ระวังพวกเล่นกอบบินด้วยแล้วกัน ยังชอบวางระเบิดดักตรงเนี้ย บนตีน เทคนิคการเล่นก็สอนไม่ได้หน้านี้ เนื่องจากเทคนิคส่วนบุคคลอย่างมาก เอาละ โดนก๊อป skill โอเค ใครที่มาดูคลิปนี้แล้วแบบต้องการแบบความโหด เอ้ย อย่ามาดูเลย ไม่ได้โหดขนาดนั้น ไม่ได้โหดขนาดแบบอัดคลิป YouTube เอ้ย อัดคลิป เอ่อ DotA แล้วแบบโหดๆให้ชาวบ้านดู ไม่ใช่ กากไงกากอย่างนั้น นี่เลย double kill แดกไป มันแหลกนี่ไม่ใช่การจากคอมผมเลยนะ จากโค้ดล้วนๆเลยอย่างเงี้ย นี่แหละครับความสามารถสุด ulti มันไว้ทำอะไร มีไว้ลาดครับ ตอนนี้เต็มปากเต็มคำมีไว้ลาด ulti มันอะหลายคนเข้าใจนะ ซุดไว้ทำไมอะ ไม่ใช่ไปตีคนเลย ไว้ลาด อ่ะ เป็นอินอินอย่าบวกจำไว้เป็นอินอย่าบวก ให้คนอื่นบวกไปเราไม่เกี่ยว เนี่ย พอ tower จะตีเราเราก็วิ่งหนี โหมดที่ผมเล่นเป็นโหมด เอ พี เอ็ม นะ เนี่ย คน warp มาจะเป็นสัญลักษณ์อย่างนี้ พยายามวิ่งๆหน่อยก็ได้ ถ้ามันบอก B คือ back แปลว่ากลับนะครับ ไม่ใช่ B แปลว่าบวกนะ ไม่ใช่นะ ส่วนว่าเขาที่เขาพิมพ์ว่าเป็นตัวบวกนี่คือ หมายถึงให้แบบใช้ทุกระดม skill ทุกอย่างที่มีอ่ะใส่ไว้ให้หมดอ่ะ ไม่ใช่ว่าแบบบวกไปว่าสี่แยกแยกย้ายไม่ใช่นะ ไม่ใช่ DotA new นะ จะเป็นอะไรที่จีเอ้ย ชิบหายแม่งสี่ งานเข้าแล้ว โดนไปอีกแล้ว ต่อไปผมจะสอนเทคนิคการเอาเฮ้ออ่ะอ่ะอ่ะกดที่เมนู End Game หรือใครที่เกรียนเนี่ยกด save เกมแม่งเลย หรือไม่ก็กด pause เกม อ่า เกมก็จะหยุดลง แต่ผมยังไม่กดเนื่องจาก อันนี้เป็นหน้าต่างการแชร์นะ การแชร์ก็สมมติเราจะให้บาราทัมแชร์ตัวก็กดเนี่ย share unit ติ๊กไปเนี่ย แล้วกดนี่ตัวนี้ Add แล้วก็แค่นั้น ส่วนการแชทนี่คือการดูแชทย้อนหลังนะครับ หรือไม่ก็การกระซิบ อันนี้เป็นการกระซิบนะ กระซิบใคร เออ การพูดถึงคนทั้งหมด การพูดเฉพาะทีม การพูดเฉพาะบางคน การพิมพ์นะ ถ้าเกิดจะพิมพ์แบบอเลยอ่ะ กด enter ครั้งหนึ่ง แต่ก็จะพิมพ์ให้ทีมเรา เอ้ย ไม่ใช่ ทีม enter ครั้งเดียวอ่ะ คือการพิมพ์ให้ทีมเรา อันนี้ แต่เกิดพิมพ์ให้ถ้าเกิดพิมพ์ให้ตรงข้ามรู้ด้วย กด shift ค้างกด enter จะ to all ตามนั้น ผมว่าผมแพ้แน่ๆเกมเนี้ยสิบเอ็ดนาทีจะโดน end แล้วเนี่ย นี่ไงไปบวกเขา โดนละ โดนแล้วล่ะ โดนแล้วล่ะ ไม่ได้แดกผมหรอก อ้าว ได้แดกด้วย ผมไม่ชอบให้ผมไม่ชอบการเอานะจริงๆ แต่ผมก็เวลาอัดคลิปผมไม่พอจริง ครั้งนี้ถือว่าอัดคลิปนะ ไม่ใช่การเล่นจริงๆ เล่นจริงผมไม่กล้าอัดหรอก ฝีมือมันกากจริง หรือใครอยากเล่นผมก็จำชื่อผมไว้นะ พี เค Player เนี่ย เดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับ คลิปนี้ผมก็ออกก่อน สำหรับคนที่เกลียดขี้เกียจกดหาเลยเลยก็กด Alternate Q สองที อ่ะ อันนี้คือหน้าต่างสรุปคะแนน unit แล้วก็อะไรพวกนี้นะครับ อย่างเช่นเราเนี่ยอยู่ที่ low เนี่ยกับ low เนี่ยใช่ไหม อันนี้ save replay ไม่ต้องก็ได้กดโอเคไป ก็จะออกมาหน้านี้ อืม หน้าเลิกเหมือนเดิม cancel ไปครับ ออกเกมแล้วนะ เทคนิคต่างๆมากมายก็ไม่มีอะไรครับสำหรับคนที่อยากได้เทคนิคอะไรเพิ่มเติม โปรแกรมชื่อนี้นะ walkkey ที่ผมใช้อ่ะ อุ้ย หน้าตาเป็นงี้ เอา walkkey หาย นี่หน้าตาเป็นงี้ มันจะปรับปุ่มจาก number เจ็ดคือปุ่มบนช่องบนบนซ้ายสุด มันเป็นปุ่มหนึ่งผมปรับปุ่มหนึ่งแล้วแต่คุณจะปรับก็ได้นะ พยายามอย่าปรับเป็นตัวหนังสือเพราะว่าบางทีมันไปซับทำซ้ำกับ skill มัน ผมไม่แน่ใจว่าไอ้พวก walkkey เนี่ยมันจัดเป็นโปรหรือเปล่านะ แต่ผมก็ใช้อ่ะ เออ ง่ายต่อการเล่นอย่างมากอ่ะ ส่วนอันอื่นก็อย่าไม่ต้องไปขีดมันก็ได้ เนื่องจากแบบว่ามันจะโกงเกินไป เราแค่แบบทำปุ่มมันไวขึ้น อย่างเช่น blink ไปฟันได้อะไรเงี้ยสะดวกกว่าเดิมเยอะอะ แล้วเลือกคุณแล้วกันหน้าเนี้ย แล้วแต่คนจะใช้กัน เออ หมดแล้วนะสำหรับเรื่องการเข้า DotA ส่วนถ้าเกิดใครเล่นอยากเล่นแบบธรรมดาไม่ออนไลน์ไม่อะไรเลย เล่นแบบแรงกับเพื่อน ออกก่อน cancel ไปก่อน มันก็จะส่งเราไปหน้าเว็บหลักมัน อ้าว อันเนี้ย อันนี้ไม่ใช่ละ ไปดิ นั่นไงกด cancel ไป คนที่อยากเล่นแบบออฟไลน์นะครับ กดตัวนี้เข้าไป ผมว่าเต็มหน้าจอ คุณนึกแล้ว โคตรเซ็งเลย ก็ ถ้าเกิดมาเต็มหน้าจอผมก็จะทำให้ดูแล้วกัน ดึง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 ยังไงวะ ดึงไม่ได้ด้วยตายห่า อ่ะนะ มันก็เต็มหน้าจออะนะ ไม่ทราบเหมือนกันว่าเห็นถึงช่วงไหนนะ น่าเป็นช่วงนี้นั่นแหละ ถ้าเล่นออนไลน์ถ้าเกิดเล่นแบบแลนนะครับ ไอ้ตรง player name เนี่ย เราสามารถเปลี่ยนเองได้ ไม่ต้องใช้ ไอ ดี เข้า กด create game ถ้าเล่นออนไลน์ เล่นแบบเน็ตหรืออะไรออนไลน์แล้วแต่ กดเลือกห้อง กด clear ผมเชื่อว่าไม่เห็นอันเนี้ย แล้วก็นี่ถ้าเกิดเราเป็นหัวใช่ไหม แล้วก็รอให้คนอื่นเข้าเนี่ย หรือใครอยากเล่นแบบเล่นกับบอทอะไรอย่างงี้ แบบต้องเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวผมเอาให้ดูก่อน ถ้าเกิดจะเล่นกับบอทหรือแบบฝึกฝีมืออะ ให้แนะนำแบบนี่ต้องเขียนว่า เอ ไอ นะครับ เอ ไอ ตามหลัง อันนี้แนะนำของ Nightmare เป็นแบบของ หกจุดเจ็ดสอง ตอนนี้ หกจุดเจ็ดสี่ แล้ว มันจะทำให้เลือกคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้ได้ แบบ Insane แบบ Normal แบบ Easy ถ้าเกิดแบบว่าเราไม่มีแบบ เอ ไอ ใช่ไหม เวลาเราเลือกไปอ่ะ ตัวละครจะไม่ขยับ ไม่เคลื่อนที่หรือว่าไม่ทำอาหารเลยเลย เวลาเข้าเกมไปนะ ตามนั้นครับ ขอออกก่อน สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้ว ขอบคุณมากครับ